ครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี จ้องเก้าชนะจนทุกคนครับส่งท้ายปีเก่านี่ก็ขอให้สิ่งเก่าๆที่มันบ่ดีโรคภัยไข้เจ็บต่างๆให้หลุดล่วงไป แล้วก็ปีหกห้านี่ก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆสิ่งใหม่ๆเข้ามาสู่ชีวิตพี่น้อง เลี้ยงงัวเลี้ยงควายทุกคนนะครับเด้อขอพระเจ้าอวยพรครับสวัสดีครับ
ครับผมขอบคุณแทนพี่น้อง เอฟ ซี ช่องเก้าชนะจนนำเด้อพอส่งครับ
ครับ
ครับ สวัสดีครับผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านขออนุญาตเอิ้นพี่น้องคือเก่านะครับสิได้มีความอบอุ่นเป็นกันเองครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็วันที่สามสิบเอ็ดนะครับเนาะ ถือว่าเป็นมื้อสิ้นปีมาแล้วครับ มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมา เมืองควายงามของพอทรงครับพี่น้องพอทรงมีทั้งหมดสองตัวที่สิแบ่งพี่น้อง เอาไปดูแลเริ่มต้นปีใหม่ครับเดี๋ยวให้พอทรงแนะนำจังหน่อยพอทรงสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับพอทรง
ผมพอทรงศิริ อยู่บ้านหนองใหญ่หมู่สี่ตำบลบ้านเหลื่อมอำเภอบ้านเหลื่อมนครราชสีมาครับ
ครับพอทรงจำเบอร์โทรได้บ่
เบอร์โทรจำไม่ได้
อ่าเดี๋ยวผมลงให้เนาะ
ครับ
ครับมื้อนี้พอทรงมีสองตัวนะครับเนาะ
แมน สองตัว
ครับ สองตัวอ้าวตัวแรกเลยแม่เลย
ตัวแรกตัวแรกแม่ท้องเหลือง
ครับ
แม่แม่สาว
แม่สาว
แม่ครับแม่สาว
อ๋อนี่เนาะครับแม่ท้องเหลือง
อืม แม่สาว มาท่านได้ ผสมรอรอผสม
อืมรอผสม
อืม เออ
ท้องว่างอยู่
พอดี ท้องว่าง
แม่สาวอายุเท่าไหร่เนาะพ่อ
ประมาณสองปีนี่แหละครับ
ประมาณสองปีเนาะ
ครับ
สองปีสายเลือดพ่อแม่เขาว่าจังได
ของเก่าเจริญแต่ว่าใบคนเฒ่าเฮ็ดหาย อืม
สายเก่าเจริญ
ครับ แต่ว่าเขาเฮ็ดใบหาย
อืม ถือว่าเป็นลูกเก่าเจริญบ่เนี่ย
ลูกเก่าเจริญ
ลูกเก่าเจริญเนาะ
เออลูกเก่าเจริญ
อืม
เพราะว่าเจ้าของเก่าเขาบอกมาสั่นเขาค้นหาอยู่เป็นมือสองมือแล้วบ่เห็นใบ
ก็ก็คือว่า เจ้าของเก่าบอกว่าเป็นลูกเก่าเจริญ
เออแต่ว่าใบใบหาบ่เห็น
ครับ อ่าใบใบหาบ่เห็นเนาะ
ครับ
ครับเจ้าของเก่าเพิ่นบอกว่าเป็นลูกเก่าเจริญ
บ่มี บ่มีเขาก็
ครับ
บ่มีก็บ่เป็นหยังมันหาบ่เห็นพอพอมัก
อ่าครับพอมักท้องอีหยังเออบ่ทันได้ท้องเนาะ
อืม เออ ไม่ท้องท้องสาวดีแล้วที่เขาจะได้ต้องการมาผสมตัวเขามัก
สาวท้องแรก ครับ พี่น้องได้ไปกลับไปใส่ได้เลยเนาะพอ
จะได้ตัวใดก็สิใส่เข้าไป ครับ
ครับ
อืม
วัยเท่าไหร่สองปีกว่าบ่
สองปีได้น้อย
สองปีหน่อยๆเนาะ
ครับ
สองปีหน่อยๆ
มักมัน มันของงามแข้งขาใหญ่หนังดี
ส่วนสูงเท่าไหร่เนาะ
ส่วนสูงนี่ก็จะร้อยสามสิบห้าบวกครับ
อ่าประมาณถึงถึงนะครับพี่น้องร้อยสามสิบห้าเนี่ย
ครับ
ประมาณถึง ถึงร้อยสามสิบห้าอยู่ หน้าตาเป็นยังไงครับ
หน้าตางามครับหน้าโหนกเขาพวงเขางาม
ด้านหน้ามาเบิ่งด้านหน้า หน้าผากโหนกดีเนาะ
หน้า กับหน้าแต้มแจ่มจ้ำเห็นชัดครับ
หน้าผากโหนก
อืม อืม
เขาวงเขากว้าง
ครับ
ตาแต้มแก้มจ้ำชัดเจนอัตลักษณ์
ชัด อัตลักษณ์ควายไทย
ครับอ่องคอเมืองทั้งใต้อ่องคอก็
อืมใส่ได้
ใส่ได้หน้าเอิก
ครับ อืมแล้วก็
เอิกบักพร้าว
โอกเผาใหญ่ครับ
เอิกบักพร้าวก็ใหญ่
ครับ
ครับ
ควายแม่นี่สำหรับแม่บอกโดยเฉพาะเลยนี่
ครับ ก็ถึงถึงบ่มีใบก็ถือว่า
อ่างอ่ะ
ถือว่ามันมันคล้ายเนาะคล้าย
ครับ
ถ้าที่เขาที่บอกว่าเมืองบ่แบบบ่มีใบนี่มันเออผิวพรรณหน้าตามันคือลูกเก้าเจริญ
เบื้องหน้าตาก็คล้ายๆ ครับ
ครับผิวหนังต่างๆมันสีสีสีคือลูกเก้าเจริญอยู่ครับ
อืมสันประคอข้อประเชียงชัดเจนเลยนี่
อันนี้คือวิเคราะห์ตามที่ว่าบ่มีใบเนาะ
ครับ
ครับ นี่แหละครับพี่น้อง
คอรูปร่างดีหนังดี
ครับ เล็บก็งามอยู่ด้วยครับพี่น้อง
ครับแข้งขาใหญ่
ครับแข้งขาใหญ่
อ่างก็เลิก
อ่างก็เลิกดีสำหรับแม่สาวขนาดนี้ถือว่าเลิกแล้วเนาะ
ครับ
คันมีลูกไปลูกและ สองลูกสามไปนี่ก็สิใหญ่ไปตามแล้วเนาะครับเนาะ
แม่น มันตรงดีข้างในนี่ตรงดี
ด้วยส่วนสูงร้อยสามสิบห้าบวก
ข้างหลังก็สูงกว่าข้างหน้าน้อยนึงแหละเบิ่งแล้วเบิ่ง
อ่าหลังหลังโดดขึ้นเนาะ
หลังโดดขึ้นเลยแหละหลังโด่งอ่ะ
ครับ สีสูงไปหนาอยู่หรอกเนาะ
โอ้สูงครับกล้วยแม่นี่ร้อยสี่สิบอยู่
อืมน่าสิถึงร้อยสี่สิบแล้วเนาะ
ครับเพราะกล้วยน้อยอยู่
ครับ ยังน้อยๆสาวๆอยู่ ขวัญก็งาม
ขนงามครับ
หาบเงินหาบทองซื้อจังไดก็แม่นี่
แม่ท้องเหลียง
แม่ท้องเหลือง
เพราะว่าคนเขาเลี้ยง
อืม
เลี้ยงคือท้องนี่เลยสั่งซื้อแม่ท้องเหลียง
เอิ้นตามซื้อนี่แหละเนาะตามผิว
ครับ แม่ท้องเหลียง
หนังตามสีเขา
ครับ
ครับหางก็ถือว่าใส่ได้
หางก็ถือว่าใช้ได้
ครับ
ถ้ามัน สมบูรณ์ทุกอย่างเขาก็คงสิบ่ได้ราคานี่หรอกเนาะ
อ่าครับอ่ะ
มันก็ตามเนี่ยพาตามราคามัน
ห้องไว้เท่าไหร่เบาเรียงราคาแล้วห้องไว้เท่าไหร่ประสงค์
ตัวนี้ก็ห้องไว้ สองแสนขึ้น
สองแสนขึ้นเดียว
เออ
สองแสนขึ้น อืมพี่น้องก็เป็นราคาที่ให้พี่น้องมาเมืองโตจริงเนาะ
แล้วเบิ่งเอาตัวเกียงเอา
ครับ
มักยังไงก็ต่อรองได้
ครับ
ห้องไว้ สองแสนน้อยๆนี่ละ
อ่าสองแสนขึ้นเอาเป็นว่าพี่น้องเขามาเมืองโตจริงเพราะว่ามันต้องเมืองโตจริงครับพี่น้องควายงามนี่
ครับ มาเบิ่งตัวจริงมักค่อยเอา
ต้องมาเมืองโตจริงจริงมักค่อยว่ากัน
ครับ
ตามที่ผมเมืองกับเจ้าเนื้อครับเจ้าเนื้อ
กล้วยเจ้าเนี่ยครับ
อืมเจ้าเนื้อครับ ให้ลูกนี่ก็คือสิได้เนื้อดีไปใส่พอที่เขาสูงสูงใหญ่
ยังไงบ่เป็นกล้วยหัวอาหารบ่ได้กินอาหาร
ปรับโครงสร้าง อ่า
กินอาหารมันเปลี่ยนเลย
เสียงรถก็สิรบกวนได้ครับพี่น้องอยู่ใกล้ถนน
ถ้ากินอาหาร
เอากินบ่ได้กินหัวอาหารเนาะ
ถ้ากินอาหารเปลี่ยนเลี้ยงง่ายกว่านี้อีก
โอ้พี่น้องพี่น้องที่
<laughs>
มีความสามารถในการเลี้ยงควายด้วยหัวอาหารเนาะ
เออมีที่ฝึกมัน
เออมีวิธีฝึกเอาไปเลี้ยงนี่ก็สิซ้ำกว่าหมูแล้วเนาะ
เออนั่นแหละ
ก็สิกลมไปแล้วนะครับพี่น้อง
เพราะว่า
แต่ตอนนี้คือมันเขาเขาบ่กินอาหารเนาะ
บ่กินอาหารกินแต่ฟางกับหญ้า
เออมันกินแต่
กินแต่ฟางเป็นหลัก
ครับ นี่ก็คือพอส่งก็เลี้ยงมาหลายเดือนแล้วว่ะ
อย่างว่าสองเดือนแล้วครับ
สองเดือนแล้วครับ
อืม
สองเดือนแล้ว
ยังไงเชียง
อืม ท้ายก็ใหญ่หลังก็เป๊ดี
ถือว่ากระดูกใหญ่อะก้อยตัวนี้
<coughs>
เบื้องหลังเบื้องตูกมันโดง
ครับ
อืม
ควายแม่สาวด้วยครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะให้เมืองนมนมเขายังใหม่ๆสดๆอยู่เลยพี่น้อง
ก้อยแม่สาว นมยังไม่ทันเคยดูดเลย
ครับยังบ่ทันได้เคยดูด
นมสาวน้อย
สีชมพูขาวชมพู
<laughs> นมสีเต่างามๆ
ครับสีเต่างามๆอ่ะพี่น้องจะได้ให้มาเมืองตัวจริงครับพี่น้องเมืองตัวจริงเอามันเป็นควายงามเนาะพี่น้องเนาะมันมันใส่ความละเอียดอยู่
อืม
ครับต้องเมืองเห็นตัวจริงแล้วก่อนสิมัก ครับเขาเห็นในภาพบางเทีก็อาจสิบ่อาจสิหลอกตาอยู่ครับตัดสินใจยากแน่อยู่แต่คันมาเมืองตัวจริงก็สิ ก็สิน่าสนใจกว่าครับแม่ท้องเหลืองนะครับตัวแรก สาว สาวสาว รอผสม ห้องไว้ สองแสนขึ้นแล้วครับห้องไว้สองแสนขึ้นมาเมืองโต
อืม
สำหรับแม่ที่สองซื้อจังใดก็
แม่ท้องแท้
แม่ที่สองนี่แม่ท้องแท้
นี่ก็แม่สาวเสียท้อง
อ๋อแม่สาวท้องจักเดือนแล้ว
ท้องท้องใบเก้าเดือนแล้วครับ
ท้องท้องใบเก้าเดือนแล้ว
มีใบมีหลอด
ใบหลอดครบ
มีใบมีหลอดครบ
ครับผมเก้าเดือนแล้ว
ความสูงร้อยสามสิบบวก
ความสูงนี่ก็ประมาณร้อยสามสิบบวกครับพี่น้องร้อยสามสิบบวกครับ
อืม แต่ว่าเดี๋ยวก็ได้เห็นหน้าน้องได้กินน้องแล้ว
ครับอัตลักษณ์มาเมืองทั้งหน้าทั้งหน้าเป็นจังไดตัวนี้
ครับหน้าล้วงเขาดีหน้าตาดี
ครับ หน้า
อืม
ปากกว้างวงเขากว้างดีเนาะ
อืมตาแต้มแจ่มจ้ำอืมปากไง
ปากใหญ่ ครับแขวเป็นจังไดแขว
ดี เจ้า
เดี๋ยวผมสิให้พี่น้องเมืองนะครับเด้อพิจารณาเอาครับ
เบิ้งพี่น้องเบิ้งเอาผู้เบิ้งเป็น
ครับผู้เมืองเป็นฟันน้ำนมฟันแท้บ่
อืม อืม
ครับ ลองเมือง ตัวนี้มาอยู่ครับพอทรงดนไปเนาะ
ตัวนี้มาอยู่ก็สองเดือนกว่าคือกันครับ
สองเดือนกว่าแล้ว
อืม
ครับสองเดือนกว่าแล้ว ปากก็คาบแก้วดี
เดี๋ยวมัน มารุ่น
ขาว ปากคาบแก้วเอิกบกเผาใหญ่
ไงครับ กว้าง
แข้งขาใหญ่ดีตอนนี้ก็เจ้าเนื้อครับพอทรงเพิ่น มักควายลักษณะเจ้าเนื้ออาศัยว่าคันขายบ่ได้ก็
แม่บอก
เป็นแม่บอกไปครับพี่น้อง
รุ่นลูกในท้องตัวนี้
<laughs> ตอนนี้รุ่นลูกลูกในท้อง
รุ่น รุ่นตัวในท้อง
เพราะว่า
อืม
บอกยังไงว่ามีใบมีหลอด
ใบไม่รอดระดับแคมแกนแคมเกียรติสิบเอ็ดสนามพุ่นน่ะ
อืมก็เลยคาดว่าคันบ่ได้ขายก็ล้อรุ่นลูกอะเนาะ
รอรุ่นลูก
คันลูกออกมาเป็นตัวเมียนี่ก็
โอ้
ราคานี่
ราคานี่ไปโลด
ไปโหลดติ
เออ
<laughs> ตัวเอาตัวนี้ห้องไว้เท่าไหร่พ่อส่ง
ตัวนี้หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันบาท
โอ้หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันบาท
ครับ
ตัวนี้นี่ก็สิเป็นหยังก็ถือกว่าตัวแม่เมื่อกี้นะครับเพราะว่าเขาก็สิได้ลักษณะส่วนสูงที่
สูงบ่ได้
สูงบ่ได้ครับพอสงก็สิ
จะได้ยาว อืม
ปรับราคาลงมากว่ากว่าแม่ท้องเหลืองที่มึงเห็นเมื่อกี้นะครับเนาะ
อืม อืม
ครับได้ความยาวอ่างใหญ่ครับพี่น้องกับเมืองอ่างใหญ่
แต่ว่าคันลูกตัวแม่ท้องใบออกมาเนี่ยราคานี่บ่ได้
การเป็นลูกตัวแม่นี่ก็บ่ได้แล้วเนาะต้องฉีกแบ่งขายแล้วทีนี้
อืม เดี๋ยวไปจะซื้อไปรุ่นเอา
ครับ ตอนนี้ก็ให้เปิดในราคารุ่นเนาะ
มาเอาไปรุ่นเอา อืม
ครับ พี่น้องก็ลองเข้ามาเมืองครับ ตัวนี้ก็ต้องบอกว่าเจ้าเนื้อเขาติผิดแต่ว่าส่วนสูงหน่อยครับพี่น้อง
ผิด
อืมนั่นล่ะส่วนสูงหน่อย
ส่วนสูง ตัวเดียวเขามีจุดมีจุดเด่นที่เลี้ยงลูกดีคือเขามีกิมสองอันอ่ะ
ราคา อ๋อเดี๋ยวผมสิให้เมืองครับ
อืมตัว
ด้านหลังครับเขาสิมีจิ้มสองอันจิ้มน้อยอยู่ข้างล่างหลังเนาะ
เนี่ยตัว กิมน้อยอยู่ข้างล่างครับ
ข้างล่างลงมาอีกครับ
นั่นแหละอัตลักษณ์ควายไทยที่เลี้ยงลูกดี
พอทรงบอกว่า ตำราจากพอทรง
อืม
สิบอกก็คือว่ามีจิ้มสองอันอยู่ข้างล่างนี่คือเป็นเลี้ยงลูกดีว่าซั่นครับก็เป็นความเชื่อของตั้งแต่โบราณมาครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมสิให้เมืองเมืองข้างหลังพี่น้องเมืองข้างหลัง พี่น้องกับเมืองพิจารณาเอาเด้อครับเด้อสำหรับเจ้าความเป็นเจ้าเนื้ออย่างไรนี่ก็ตามที่พี่น้องเห็นครับ
อืม
นี่แหละเจ้าเนื้องามงามเจ้าเนื้อเนื้อหลายผู้ใดมักสายนี่นี่ก็ต้องบอกว่า
กินอาหารกินอาหารบ่เป็น
ครับ ตัวนี้ก็กินอาหารบ่เป็นคือกัน
ครับผู้ใดมีความสามารถก็ไปฝึกเอา
ครับ กินอาหารบ่เป็นกินเฟียงกับหญ้าคือกัน
อืม
ครับ พี่น้องกับเมืองเอาครับ แล้วก็ สนใจดีกับมาเมืองโตจริงครับ มันเป็น อยากให้เมืองโตจริงก่อนมาว่าถูกหรือแพงเนาะครับ นี่เขามาเมือง
ถ้าซื้อยกคู่ก็อาจจะได้ถือ
อ๋อถ้ายกครู
ครับ
ยกครูก็อีกราคาหนึ่งเนาะ
แมน
ต่อรองก็สิว่าไงต่อรองก็สิได้หลาย
ครับ
พอส่งก็มีรถขนส่งบ่เนาะหาทางไกล
มีครับมีมีมี
อืมพร้อมบริการไปส่งแล้วเนาะ
ส่ง ครับส่งทั่วราชอาณาจักร
โอ้ครับพี่น้อง
ขอให้ราคาคุยกัน
พอส่งก็สิไปส่งได้ทั่วราชอาณาจักรตามคุยราคากันได้นั่นแหละเนาะ
ครับ
ครับ ครับสุดท้ายก็ฝากครับพี่น้องฝากคอกของพอทรงนี่แหละครับ มีสาวสองสาวงามๆเจ้าเนื้อไว้ให้พี่น้องพิจารณาเมืองเอาไปเลี้ยงสิ้นปีนี่แหละครับ เริ่มต้นปีปีใหม่ ผู้ใดอยากได้แม่บอกเริ่มต้นไปพัฒนาต่อก็ติดต่อมา
ใครอยากเรียกว่าน้ำเด้อมันว่าแฝดแม่ลูกอืมก็มาเบิ่งเอา
อ๋อ พอทรงก็ว่ามีแฝดแม่ลูก
อืม อืม
หันมาเมืองควายแล้วก็มาเมืองงัวแฝดแม่ลูกนำก็ได้
ครับ
ครับ แฝดแม่ลูก
สองแม่พุ่นอ่ะ
ครับผม
ออกแฝดปีเนี่ย
อ่ะครับใช้เวลามาโดนแล้วคลิปนี้ก็สิขอฝากพี่น้องคือเก่าล่ะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องเก้าชนะจนครับมื้ออื่นเช้าครับพี่น้องวันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าก็สิไปเมืองตลาดบัวใหญ่ให้พี่น้องได้รับชมจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้รอชมได้ครับพี่น้องครับว่าบรรยากาศตลาดบัวใหญ่มื้ออื่นสิเป็นจังไดในปีหกสิบห้านี้ครับ สุดท้ายก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ